การซ้อมสวดภิกขุปาติโมกข์ในนี้ก็เป็นศีลของพระคุณเจ้านะมีทั้งหมด ที่เราใช้สวดปัจจุบันนำมาทบทวนก็คือ227 ข้อนั่นเองในนี้เป็นภาษาบาลีทั้งหมดนำมาสวดในท่ามกลางสงฆ์ เพื่อที่จะได้ให้พระคุณเจ้านะได้ทบทวนว่าตนเองยังมีความ บริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่หรือไม่หากไม่มีหรือเกิดมีความบกพร่องนะก็ต้องเกิดความละอายใจ แก้ไขอาบัติที่ตนเองได้ทำผิดไป ตามที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้อาบัติอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้เลยท่านเรียกว่าปาราชิกนะก็คือ ใครที่ต้องอาบัติแล้วก็จะขาดจากความเป็นพระทันที แม้จะนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสอยู่ก็ตามก็ขาดจากความเป็นพระทันที4อย่างนะมีอยู่4อย่างในเรื่องของปาราชิกอะไรบ้างก็คือข้อที่1เสพเมถุนนะข้อที่1เสพเมถุน เสพเมถุนก็คือว่าด้วยเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์นั่นแหละ ไม่ว่าจะคนหรือว่าจะสัตว์ก็ตามตัวผู้ตัวเมียอย่างนี้ ก็เรียกว่าเสพเมถุนใครที่ล่วงละเมิดตรงนี้แล้วก็จะต้องอาบัติที่เรียกว่าปาราชิกขาดจากความเป็นพระทันทีนะไม่ต้องเอาไปสึกนะอันนี้ข้อที่1ข้อที่2ขโมยของเขานะในเมื่อมาบวชเป็นพระคุณเจ้าแล้วนะละ โภคทรัพย์ของบ้านของเรือนมาแล้วนะยังมาลักขโมยของเขาอีก ก็ไม่ใช่สมณะนั่นเองการที่ไปขโมยของเขา มาเป็นของตนเอง ก็ต้องอาบัติข้อนี้ว่าปาราชิก ในเรื่องของขโมยของเนี่ยท่านใช้คำว่าถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ซะด้วยนะ นั่นก็หมายความว่าแม้สิ่งของเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่คิดว่าเป็นการขโมยก็ตาม แต่ถ้าพระคุณเจ้าไปถือเอา ในสิ่งที่เขาไม่ให้เนี่ยก็อาจจะต้องอาบัติข้อนี้ได้นี่เป็นความละเอียดนะ เอาอย่างเช่นง่ายๆยาสีฟันอย่างนี้ เห็นวางอยู่ในห้องน้ำนะแล้วก็ไปบีบใช้อย่างเงี้ย เจ้าของเขายังไม่ได้ให้เลยอะไรเงี้ย อันนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่พระคุณเจ้าต้องพิจารณา หลักไปทางนั้นนะแม้แต่ของเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้ ท่านจึงบอกตีค่าประมาณว่าราคา1มาศก5มาศกหรือว่า1บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้นะ เพียงแค่5มาศกหรือบาทเดียวอย่างเงี้ย ก็จะต้องอาบัติ ปาราชิกข้อที่2ข้อที่3ฆ่ามนุษย์นะฆ่ามนุษย์หรือพรรณนาว่า พรรณนาคุณของความตาย สรรเสริญนะว่า ชีวิตนี้เป็นอยู่ไปก็ไม่ดีหรอกนะ บอกคนนั้นบอกคนนี้ว่าอยู่ไปก็ไม่ดีท่านก็ทำบุญมาแล้วมามากแล้วไปเกิด ไปบนสวรรค์ตายไปไปเกิดบนสวรรค์ดีกว่าพรรณนาคุณของความตายชักชวนเขาให้ตาย หรือตั้งใจฆ่าเขาโดยตรงนี้ ก็ ถ้าพระคุณเจ้าล่วงละเมิดข้อนี้ก็ต้องอาบัติปาราชิกที่ในข้อของ การฆ่ามนุษย์ ข้อสุดท้ายอวดอุตริมนุสธรรมก็คืออวด คุณวิเศษที่ไม่มีในตนเอง ตนเองเนี่ยไม่ได้มีคุณวิเศษอะไรเลยนะแต่ว่าโกหกเขา โกหกว่าอวดอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีคุณวิเศษ คุณวิเศษอะไรบ้างเช่น บอกเขาว่าเนี่ยทำฌานทำสมาบัติได้มีอิทธิฤทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ คุยโวโอ้อวดเห็นนิมิตนั่นเห็นนิมิตนี่เนี่ย เรียกว่าคุณวิเศษทั้งหลายซึ่งตนเองไม่มีนะ พอตนเองไม่มีแล้วก็ไปคุยโวโอ้อวด โอ้อวดว่ามี ก็จะต้องอาบัติข้อนี้ก็คืออาบัติปาราชิกก็คืออวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนเอง การอวดคุณวิเศษที่มีบางคนบางพระคุณเจ้าท่านก็มีคุณวิเศษจริงๆนะ แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้อวดไม่ให้แสดงนะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ถ้าเกิดว่าท่านมีจริงแล้วท่านมาพูดท่านก็ต้องอาบัติเหมือนกันแต่เป็นอาบัติที่เบากว่า แต่ถ้าท่าน พูดในสิ่งที่ตนเองไม่มีเรียกว่าโกหกเขา ก็จะต้องอาบัติปาราชิกนี่เรียกว่าอาบัติที่แก้ไขไม่ได้ ในภาษาบาลีเรียกว่าอเตกิจฉา แก้ไขไม่ได้ถ้าเป็นหมอก็ คนไข้คนนี้รักษาไม่ได้แล้วถึงเวลาเขาต้องลาจากโลกนี้แล้วอะไรทำนองนี้ นั่นแหละนี่ก็คือเรื่องของศีลของพระคุณเจ้าในหมวดของปาราชิกมี4ข้อ ที่ทำแล้วแก้ไขไม่ได้เลยต้องขาดจากความเป็นพระทันที แม้จะนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสผ้าจีวรอยู่ก็ตาม